ไปแล้วทีเด็ดโอลือออกแล้วมีไม่แจ้ง
เอาละไปกันแล้วครับตอนนี้ผู้จัดการธัญพงศ์ขึ้นมาอันนี้ผู้จัดการทำไมผู้จัดการกระต่ายดงกูแกงงอมอย่างนี้จะขึ้นขึ้นขึ้นเวทีไหวไหมเนี่ยผู้จัดการเนี่ย เออ ผู้จัดการธัญพงศ์ไปกันแล้วก็โดนเดินขึ้นไปแล้วสามารถชาวแกงท้ายเบาหวานขึ้นอีกแล้วแต่โอ้โหมีสีเขียวๆขึ้นไปด้วยเอาแล้วเจ้าอาร์มสี่สี่อาร์มธีรพันธ์ครับอ้าวทีวีผมจอดับตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว ต้องเสนอดูในสนามแล้วเปิดทีวียังไงไม่รู้เปิดไม่เป็นเอาละใครก็ได้มาช่วยเปิดทีวีให้คนส่งหน่อยคนส่งหลงสามารถชาวแกงขึ้นก่อนเลยตามด้วยธีรศักดิ์รัตนสใช่ไม่ใช่มันเป็นเบอร์สามสิบเอ็ดไม่ใช่เสียนุดี
โอบีโอบี
นูมาแล้วนูมาแล้วนูแซงขึ้นไปแล้ว
เราขยับ
เอากันแล้วตอนนี้นูทำได้ดีนูสามหนึ่งครับทำได้เด็ดจริงๆครับโอ้ตอนนี้นำขึ้นไปแล้วครับยังไงยังไง เอาแล้วเปลี่ยนใหม่สามารถชาวแกงขึ้นไปแล้วมั้งเนี่ย เห็นเอียง นั่งให้หน่อย
เอดูโรครับเอดูโร เอดูโรนำรถเข้ามาเลยครับเอดูโรสองร้อยห้าสิบ
เออ
สามร้อยครับ
ออสโอแซบ
และก็อยากโดนไฟเรียนตัวด้วย
จอเข่าให้นิด เอาแล้วสามารถชาวแกงขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ตามด้วยเจ้าอาร์ธีรพันธ์ครับโอ้ทำได้ดีทำได้ดีทำได้สดทำได้สวยครับเอ้าเจ้าอาร์ขึ้นนำกันแล้ว โอ้ โอ้ยังไงนอกกับในครับเจ้าอาร์อยู่ข้างนอกสามารถชาวแกงอยู่ข้างในได้ไม่ได้เดี๋ยวคงต้องรู้กันแหละรู้ต่อไปอะไรนะ
หลุดอีกแล้วแบบตรงนี้หลุดประจำเลยเนี่ยผมบอกแล้วไอ้
ระวังด้วยผู้ชมระวังด้วย
ผมบอกแล้วรถออกเพราะตรงนี้มันเคยหลุดอยู่
อ้าวต่อปีที่แล้วก็ล้มตรงนี้นะปีนี้เข้าเส้นชัยตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ตรงนั้นอันตรายผมบอกแล้วให้เอาออก
เอาและจอทีวีนี้อาร์มสี่สี่บอกว่าวันนี้ขอได้ไหมเนี่ยอาร์มสี่สี่ขอออกสื่อคนเดียวได้ไหมเอาสิถ้าทำได้เองก็ยึดจอมอนิเตอร์ไปกันเลยครับอาร์มสี่สี่อาร์มธีรพันธ์ทำได้ดีทำได้ดีครับการผู้นำครับโอ้แล้วเดี๋ยวไปดูอันดับ
เดี๋ยวรถเข้าไปโดนแล้วมัน บอกแล้วให้เอารถออกใจเย็นๆเพราะตรงนี้มันโดนประจำ แหกประจำแล้วทุกอย่างเอารถออกเดี๋ยวรถมอเตอร์ไซค์ไปโดนแล้วมันมีปัญหากัน
เป็นยังไงไหมรถพยาบาลดูให้ด้วยไม่ทราบว่านักแข่งเป็นอะไรหรือเปล่าในจอทีวีก็อยู่ที่สี่สี่ครับอามธีรพันธ์ตามไม่ได้สามารถชาวแกงอันดับที่สามเขียวเขียววืดขึ้นมาเป็นลูกสามหนึ่งครับนี่โอ้ยไม่ยอมให้จอเป็นของใครเลยลูกไปอยู่ที่สามครับนี่หนึ่งสองสามไหลเรียงกันไปเอากันแล้วเอากันแล้ว
แล้วหนึ่งสองนั้นได้ถ้าใส่ยางปีสโตนได้เงินเพิ่มด้วยนะ
ใช่มีเงินเปิ้ลเลยด้วยหนึ่งกับสองครับ
เออมี ดูด้วยเดี๋ยวออนโอแซดนะครับเดี๋ยวจะจัดให้ มาดูที่ใส่ยางปีสโตนเปล่าหนึ่งก็สองนะครับ วันนี้ไม่เป็นก็ปีสโตนอ่าเนสแตงให้
ใช่ ที่หนึ่งเนี่ยถ้าใส่ยางปิดโตนได้เบิ้ลพันหนึ่งและถ้าไปโม